สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเนื้อหาบทเรียนเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะนักเรียน ในหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องการอ่านการเขียนคำที่ควรรู้และความหมายของคำในเนื้อหาของบทเรียนค่ะ การอ่านและการเขียนคำนะคะ นักเรียนควรที่จะต้องเข้าใจว่าการเขียนคำแต่ละคำนั้นนักเรียนจะต้องรู้คำและความหมายของคำนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้การอ่านเรื่องราวในบทเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ และสามารถพัฒนาพัฒนาทักษะการใช้ภาษาทั้งการอ่านการฟังการพูดและการเขียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะนักเรียน บทนี้มีข้อคิดหลานตัวนิดตามอามาเข้ากรุงยุ่งหนักหนาเห็นรถรามากล้นหลาม คำเรียกคนพืชสัตว์สิ่งของจัดเป็นคำนาม คำขยายช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้เพิ่มพูน ให้นักเรียนอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ ให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ส่วนในภาระงานในวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงในคลิปวิดีโอที่สามที่ครูอ่านให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นบทร้อยกรองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ จากในหัวข้อที่สามนั่นแหละลงในแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ทุกคนเขียนให้สวยให้เรียบร้อยนะคะ ปูตัวต้องตรง หัวต้องตรงพยัญชนะไทยนะคะ ทุกคนฝึกเขียนฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ